ราคาไม่สูง แล้วก็ได้คุณภาพเนื้อเสียงที่ดี
อืม ครับผม
นะครับติดตั้งง่ายยังยังเป็นที่ที่รักของผู้ใช้ทำ
อืม
background music ที่ชอบในแบรนด์
อ่า
Yamaha อยู่
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับ ผม Audiocity ครับ
โอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นลำโพงติดผนังอีกรุ่นหนึ่งอันนี้จากแบรนด์อะไรครับพี่มง
Yamaha ครับวันนี้พูดถึง Yamaha กันบ้าง
อ่า Yamaha นะ
อ่าเราให้ดูหลายตัวมาแล้วแหละ มันจะเป็นโตอาหรือว่า
ครับ
Turbo Sound อะไรเงี้ยเราเลยมาพูดถึง
อืม
Yamaha บ้าง จะเป็นลำโพง outdoorspeaker อ่าเป็น เอ็น เอส เอ ดับเบิลยู ครับ สองเก้าสี่ นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของตระกูล
อืม
เอ็น เอส เอ ดับเบิลยู นะครับโดยซีรีส์นี้ทั้งหมดของ
อ่า
Yamaha เนี่ยจะเป็นลำโพงแบบโอห์ม เชื่อมต่อแบบโอห์ม
อ๋อ ครับเป็นโอหมดเลย
ใช่เป็น low impedance ซึ่งจะให้ระดับเสียงที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนิดนึงอ่ามันจะต่างจากพวกที่เราต่อเป็น
อ่า อืม
volt line
อ๋อ
นะครับที่สำหรับ background music แต่แบบนี้ก็ใช้
ครับ
background music เหมือนกัน แต่การต่อแบบโอห์มจะให้เนื้อเสียงที่นุ่มกว่า
อืมเสียงจะแตกต่างกันออกไปนั่นเอง
ประมาณนั้น ใช่จะแตกต่างออกไป character จะต่างกัน
ครับ
จะต่างจากพวกตระกูล วี เอ็กซ์ Series อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็ต่างจากรุ่นอื่นๆของ
อืม
Yamaha ด้วย
เป็นลำโพง outdoor
Outdoor ใช่
ก็คือจะมีมาตรฐาน
ค่าอ่ากันละอองน้ำแล้วกันอ่ากันกันได้นิดหน่อยเป็นไอ
ของเขา อ่า ครับ
พี เอ็กซ์ สามนะครับ
ไอ พีเอ็กซ์สาม อืมโอเค
ก็คือเจอละอองน้ำได้
ก็ส่วนสเปคลำโพงเนี่ยก็คือเป็นลำโพงสองทางกำลังวัตต์ครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มดอกลำโพงของเขาก็จะมี
อืม
tweeter ครับเสียงแหลมหนึ่งนิ้วหนึ่งดอกแล้วก็ดอกวูฟเฟอร์หกนิ้วครับ
ด้านใน ฮะหกนิ้ว แต่ตัวโอเคว่าดูด้านนอกมันจะดูใหญ่กว่า
อืม
หก นิ้วเนาะ
อืมใช่
อ่าแต่ข้างในก็จะเป็นดอกหกนิ้วประมาณนี้อยู่ข้างในนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นลำโพงลักษณะที่เป็น Surface Mount ก็คือเราสามารถยึดผนังหรือว่าจะเป็นยึดกับเพดานก็ได้จริงๆยึดได้เพราะว่าตัว
อืม
clamp ที่ให้มาเป็นลักษณะ C clamp แบบนี้นะครับ
อ๋อ
ก็คือจับด้านหลังของตัวลำโพงนะครับแล้วก็จะมีตัวหมุดสำหรับยึดนะครับ
ครับ ยึดบนล่างใช่ไหมฮะ
เป็นเกลียวมาให้แล้วบนกับล่างตัวนี้มาให้มาสองตัว
อ๋อ ก็ถือว่าติดตั้งง่าย
ง่ายครับค่อนข้างผมว่าประกอบค่อนข้างง่ายทีเดียวแล้วคือเขาให้มาครบอยู่แล้ว
อืม ครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือผมมายกดูเฮ้ยเบา
น้ำหนักเบาใช่ใช่
เออน้ำหนักเบาอันนี้คือดีเลย
ใช่น้ำหนักเบาคือด้วยความที่ว่ามันเป็นลำโพงที่โอเคเราอาจจะคุ้นชินกับลำโพง passive ที่รุ่นใหม่ๆปัจจุบันทำน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันมีดอกอะไรมากมายแต่คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างทำตลาดมานานแล้วของ Yamaha
ครับ อืม อื ม
ซึ่งก็ยังยังยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้คือยังจำหน่ายอยู่ยังเป็นลำโพง
ครับ
background music ที่ราคาไม่สูง แล้วก็ได้คุณภาพเนื้อเสียงที่ดี
อืม ครับผม
นะครับติดตั้งง่ายยังยังเป็นที่ที่รักของผู้ใช้ทำ
อืม
background music ที่ชอบในแบรนด์
อ่า
Yamaha อยู่นะครับ
ก็ติดที่ไหนได้บ้างครับแบบนี้
จริงๆร้านอาหารร้านกาแฟอะไรคาเฟ่ทั่วไปเลยเหมาะนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นดนตรี
อืมทั่วไป อืม
background music ที่มีเสียงร้องหรือไม่มีเสียงร้องตัวนี้ก็สามารถตอบสนองได้ดีเหมือนกัน
อืม โอเคครับเดี๋ยวต่อไปครับไปรับฟังตัวอย่างเสียงกันสักนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวลองฟังดูว่าเป็นยังไงครับ
Should I tear 'cause I'm missing you? I'm still alright to smile. Girl, I think about you every day now. Was a time when I wasn't sure, but you set my mind at ease. There is no doubt you're in my heart now. Said woman, take it slow, you'll work itself out fine. All we need is just a little patience. Said sugar, make it slow, and we'll come together fine. All we need is just a little patience. Oh, patience.
โอเคครับก็ได้ฟังกันไปแล้วโอเค
เป็นไงครับ <laughs> ผมว่าส่วนตัวผมชอบนะคือมันเป็นลำโพงที่แบบราคาไม่สูง background music ทำง่าย
ครับ อืม
แล้วแบบด้วยมาตรฐาน Yamaha หลายๆคนจะทราบดีว่า Yamaha ทำ low end อะไรเงี้ยค่อนข้างดี
ครับอืมใช่
อ่าเนื้อมันนุ่ม แล้วก็คือเราสามารถด้วยความเป็น
ใช่
background music เนี่ยมันมีปรับแค่ treble กับ bass อยู่แล้วเราเราแค่ดัน
อ่า
treble ขึ้นนิดหน่อยมันก็ทำให้
ครับ
smooth ได้แล้วตัวลำโพงนี้
อืมใช่
ฟังได้กว้างจริงๆ
แล้วคือตัวนี้ขายยังไงขายเป็นคู่ไหม
เป็นคู่ หนึ่ง ชุดเนี่ยมันจะมาเป็นคู่ให้อยู่แล้วนะครับก็จะมีตัว
อืม
clamp นี้ให้ สอง ตัวเลยในกล่องเดียวกันมาเป็นคู่อ่าซึ่งมันก็สะดวกกับการติดตั้งด้วยคือก็ซื้อไปคู่นึงแล้วก็ไปติดตั้งจบในร้านงานงานร้านเดียวประมาณนั้น
อ่าโอเค อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็ใครที่สนใจครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับเพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับ
ครับผมแล้วก็มีช่องทางใหม่เพิ่มเติมนะครับคือช่อง TikTok นะครับผมเป็น audiocity dot th ครับ
สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมทั้งสองคนขอลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ